สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนครับในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ นี่ครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วนะครับ 16 นาฬิกานะครับเฮามาที่นี่นะครับ ต้นโชคเก้าชั้น ปู่นาคานะครับ เดี๋ยววันนี้จุดฝั่งนี้นะครับ จะจุดฝั่งนี้นะครับ ด้านขวาของดอกเศียรพญานาคนะครับ หันหน้าไปทางบ่อน้ำนะครับ เล่นน้ำนะครับ ให้ลงเล่นน้ำนี่ครับ ธูปหลวงปู่ศิลานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นธูปของหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ ขอบารมีหลวงปู่นะครับ ดลบันดาลให้ FC แฟนคลับนะครับ ที่มีโชคร่วมกัน ที่มีบุญวาสนาร่วมกันนะครับ มาเห็นคลิปนี้แล้วก็มีโชคร่วมกันนะครับสิได้มีเงิน ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับ มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว มีเงินสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ มีเงินทำบุญกฐินร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีเงินซื้อเสื้อ มีเงินจองบัตรแข็งแล้วก็ที่สำคัญนะครับ พ่อพ่อแม่ FC จะได้มีเงินบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่มนหลวงปู่ศิลานะครับนี่ รุ่นน้ำบ่าวโทนนะครับ นี่คือหนุมานเงินหนุมานทองนะครับหนุมานเรียกทรัพย์นะครับหนุมานโชคพันล้านนะครับนี่2 เส้นครับบ่าวโทนใส่2 เส้นนะครับ ตัวนี้เส้นละ5แดงนะครับ เส้นละ500นะครับนี่ใครสนใจทักสอบถามบ่าวโทนเลยครับ ทางเฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ ปีผู้ติดตาม 3.7 หมื่นนะครับ รูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงครับ เฟซบ่าวโทนนะครับ เรื่องเสื้อ เรื่องบัตรแข็งหมอลำ เรื่องบูชาวัตถุมงคล แล้วก็เรื่องกาแฟเพื่อสุขภาพ หรือว่ามาลัยน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าอยากร่วมบุญกฐินนะครับ ทักเฟซบ่าวโทนครับ จุดเดียวจบ ทักเฟซบ่าวโทนจุดเดียวจบเลยนะครับ Facebook บ่าวโทนนะครับ Facebook บ่าวโทนนะครับอ่ะได้เวลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราขอโชคนำเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะอ่ะครับพี่น้อง เริ่มจุดแล้วนะครับ นี่ครับอ่ะลุ้นไปพร้อมกันครับพี่น้อง มีโชคร่วมกันลุ้นไปพร้อมกันนะครับสำหรับการขอโชคจากต้นโชคเก้าชั้นวันนี้นะครับ จากองค์ปู่นาคานะครับ ดอกสวยสวยพี่น้อง ดอกเศียรพญานาคเลยนะครับ ส่วนนี้คือดอกปกตินะครับ ดอกปกติก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือนลิ้นงูนะครับ ส่วนนี้คือดอกที่พิเศษนะครับ ดอกพิเศษจะเป็นเศียรพญานาคนะครับ นี่ครับ คือมื้อใดก็ตามนะครับ ตั้งแต่แรกๆสิมี FC เพิ่นสังเกตตลอดนะครับ ที่เพิ่นไปประเทศลาวประจำนะครับ เพิ่นจะสังเกตว่ามื้อใดก็ตามที่มีงูเข้าบ้าน แล้วโดจัดการงูเนี่ย มื้อนั้นลาวสิมีตัวเลข 1459 พุ้นนะ ลาวสิมีเลข 1459 มื้อใดที่งูเข้าบ้านเพิ่นว่า มื้อใดที่โดจัดการงูนะครับ ถ้าเบิ่งว่าบ้านเลขที่นี่คือ 14 นะครับ งูนั่นบ่าวโทนให้เป็น 6 หรือว่า 9 นะครับ งูให้เป็น 6 หรือเป็น 9 นะครับ ถ้ามีงูมาโดจัดการบ่ได้สิเป็น 1459 เพิ่นว่ามีประจำเพิ่นว่า แต่ว่าหลักๆคือจะมาดูเลขธูปนะครับ ประกอบกันนะครับพี่น้อง ว่าวันนี้จะปังหรือเปล่านะครับ ตัวแรกมานะครับ มันจะเป็นเลข 0 นะครับ ตัวแรก
ตื่นมาตี 5 เอาก็ต้องมาเฮ็ดเวียก เฮ็ดให้แม่
ตัวแรกครับ ชัดเจนครับ เป็นเลข 0 นะครับ พี่น้อง ตัวแรกนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยเลข 0 นะครับ มาลุ้นตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 มาแล้วนะครับ หัวแบบนี้ชัดเจนครับพี่น้อง หัวเลข 1 นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ
บ่ มันก็สิเลือกใส่แล้ว สิไปพุ่นล่ะ
นี่คือต้นโชคเก้าชั้นนะครับ ส่วนนี้คือต้นจิ้งจกเรียกทรัพย์นะครับ นี่ ต้นจิ้งจกเรียกทรัพย์ครับพี่น้อง ตัวนี้จะออกหน่อนะครับ ฮากเพิ่นจะเดินไปใต้ดิน ยาวออกไปแล้วเพิ่นจะแทงหน่อขึ้นมาตามฮากของเพิ่นนะครับ แทงหน่อขึ้นมาเรื่อยๆ แทงหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ต้นจิ้งจกเรียกทรัพย์นะครับ นี่ ส่วนนี้คือโชคเก้าชั้นนะครับ
โอเค โอเคค่ะ
ตัวที่สองครับเลข1นะครับ01นะครับ รอตัวที่3ครับพี่น้องจะ เป็นเลขตัวใดนะครับ ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับพี่น้องตอนนี้เสื้อแบบ7วัน7สีนะครับจะเป็นไซส์ XL นะครับที่เหลืออยู่ บางส่วนแบ่งไปขายหน้างานนะครับจุดที่กรุงเทพและปริมณฑล เป็นแบบ7สีจะเหลือสีเขียวสีเหลืองสีโอรสสีชมพูและก็สีแดงนะครับไซส์ XL ทั้งหมดนะครับ มีแต่ XL นะครับ ส่วนอีกแบบล่าสุดนะครับคือแบบ เปิดฤดูกาลนะครับสีชมพูกับสีม่วงนะครับจะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL 2XL 3XL 4XL 5XL นะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่จะเหลือเฉพาะสีชมพูนะครับสีม่วงจะเหลือไซส์ S ไซส์ M ไซส์ XL นะครับสีม่วง แล้วก็ เหลือแค่นี้นะครับใส่ ที่เหลือนะครับสำหรับสีม่วงนะครับ เอาพี่น้อง เฮ้ย มาบ้านเลขที่อีหลีพี่น้อง ขนลุกครับขนลุก โอ้ บอกว่างูเข้าบ้าน งูเข้าบ้าน614หรือว่า914เพิ่นว่า แต่ว่างูมันตายแล้วนะพี่น้อง ถึกโดจัดการตายแล้วนะครับ มาบ้านเลขที่อีหลีครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับนี่ สิ่งที่บ่อยากเชื่อก็เกิดขึ้นแล้วนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีโชคร่วมกันครับ แล้วแบ่งเงินที่ได้โชคนะครับไปใช้หนี้ ล่าสุดก็คือว่าไปใช้หนี้ ไปเลี้ยงดูครอบครัวนะครับเลี้ยงดูบุพการีแล้วก็ทำบุญนะครับพี่น้องขอให้มีโชคร่วมกันครับมื้อนี้ขอให้ปังๆทุกคนครับ สวัสดีครับ